สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง เอลิซาเบธ เอพริล โดยชื่อต้นฉบับภาษาอังกฤษของคลิปนี้ก็คือ The Death and Rebirth of Men Toxic Masculinity and Future ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ การตายและการเกิดใหม่ของผู้ชาย ความเป็นชายที่เป็นพิษและอนาคต โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่เธอไลฟ์สดไว้ในวันที่ 30 กันยายน ในปี 2025 นี้เอง เอาล่ะครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า ทุกคนคะ พวกผู้ชายทั้งหลาย ใช่แล้วค่ะ ผู้ชายทั่วโลกกำลังจะตาย และกลับมาเกิดใหม่ แต่ในตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของความตาย ซึ่งหมายความว่ามีความเป็นชายที่เป็นพิษอยู่มากมาย มีความดื้อรั้นมากมาย มีการขาดการสื่อสารมากมาย และอัตราที่มีอย่างมหาศาล ดังนั้นหากคุณเคยรับมือกับผู้ชายในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนร่วมงาน พ่อ ลุง ลูกพี่ลูกน้อง พี่ชาย หรือผู้ชายทุกคนในชีวิตของคุณ ในปีนี้เขาอาจไม่ใช่คนที่น่ารักสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคนที่คอยต่อต้าน หรือมีปัญหากับคุณมากมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คลิปวิดีโอนี้เหมาะสมสำหรับคุณ เพราะในตอนนี้มีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นบนโลก ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเราจะต้องมาคุยกัน มันคือการล่มสลายของพลังงานพิษแบบเก่าของผู้ชาย และมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับบุคคลเท่านั้น แต่มันยังเกิดขึ้นในระดับองค์รวมอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่ผู้ชายของเรา หรือที่เรียกกันว่า ผู้ชายที่มีลักษณะทางเพศกำลังตายและกลับมาเกิดใหม่ แต่ในตัวของพวกเราแต่ละคน เรากำลังค้นพบด้านของความเป็นชายที่แข็งแรงในแบบของตัวเอง และแน่นอนว่าวันนี้ฉันตัดสินใจที่จะเป็นผู้หญิงมากขึ้น ตามหัวข้อของคลิปนี้เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องเพศ เพราะแน่นอนว่า มีผู้ชายและผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร เราทุกคนล้วนมีพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งชายและหญิงอยู่ในตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ เรากำลังทำตัวเองให้สมบูรณ์ ด้วยการค้นหาทั้งสองด้านของปริศนาจากภายในตัวเรา มันเหมือนกับในอดีตเมื่อ 10 ปีหรือ 20 ปีที่แล้ว คุณกำลังค้นหาอีกครึ่งหนึ่งของตัวคุณ และตอนนี้คุณไม่อยากค้นหาอีกครึ่งหนึ่งของตัวคุณแล้ว มันกลายเป็นว่าคุณอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบก่อน แล้วจึงค่อยค้นหาอีกคนหนึ่งที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่มีพลังความเป็นหญิงมากๆคุณก็จะเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความมั่นใจในทิศทางของตัวเองในโครงสร้างของคุณหรือในรากฐานของตัวเอง และหากคุณเป็นคนที่มีพลังความเป็นชายมากๆที่มุ่งเน้นการควบคุมหรือการเป็นคนประเภท A หรือ Type A หมายถึงมีความใจร้อนทะเยอทะยานมีเป้าหมายเป็นระเบียบมั่นใจและเป็นผู้นำหรืออะไรก็ตาม คุณก็เริ่มค้นพบความลื่นไหลที่คุณมีอยู่คุณกำลังเริ่มค้นพบอารมณ์ของตัวเองคุณเริ่มรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจหรือความอ่อนไหวทางอารมณ์มากขึ้นใช่ไหม ฉันมั่นใจว่าจะมีวิดีโออีกชุดที่เกี่ยวข้องกับพลังความเป็นหญิงที่เป็นพิษและว่าสิ่งนั้นคืออะไรและมันจะให้ความรู้สึกอย่างไร แต่ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายบนโลกนี้กันก่อนเพราะยุคนั้นกำลังจะจบสิ้นลงแล้วก่อนจะไปว่าถึงตรงนั้นเรามาพูดคุยถึงอดีตที่ผ่านมาและสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปกันก่อน และนี่เป็นเพียงข้อสังเกตจากมุมมองทางประวัติศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงบทบาทดังนั้นเช่นเคยนะคะจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเรื่องนี้ เอาล่ะ ลองนึกย้อนกลับไป ในยุคของการเป็นนักล่าสัตว์และนักเก็บของป่า ก่อนจะเข้าสู่ยุครุ่งเรืองของมนุษยชาติเพศชายนั้นมักจะเป็นคนที่ออกไปล่าสัตว์ปกป้องครอบครัวและหมู่บ้านมันคือการปกป้องและหาเลี้ยงครอบครัวกับหมู่บ้านของตน มันคือพลังงานของความเป็นชายผู้ปกป้องและผู้หาเลี้ยง แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ผู้ชายนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ปกป้องหรือผู้หาเลี้ยงหมู่บ้านหรือครอบครัวเพียงลำพังอีกต่อไปซึ่งไม่ได้หมายความว่าบทบาทนั้นได้หายไปเลยแม้แต่น้อยแต่บ่อยครั้งที่ตอนนี้ผู้หญิงกำลังค้นพบการตื่นรู้ของพลังเพศหญิงและพวกเธอกำลังค้นพบโครงสร้างของตัวเอง พวกเธอกำลังค้นพบรากฐานของตัวเองพวกเธอกำลังค้นพบผู้หาเลี้ยงตัวเองจากภายในของเธอเดี๋ยวนี้ผู้หญิงกล้าพูดกล้าทำการสื่อสารทำหน้าที่กำกับดูแลเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็น CEO หรือเป็นอะไรก็ตามอะไรเหล่านี้ แน่นอนว่าเราสามารถใช้คำต่างๆได้แต่มีการบรรลุผลสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวผู้หญิงและผู้ชายก็เหมือนกับถูกทิ้งไว้โดยที่ผู้ชายไม่มีงานทำเหมือนเดิม และนั่นทำให้เกิดการล่มสลายของอัตตาครั้งใหญ่ว่าผมเป็นใครถ้าผมไม่ใช่ผู้หาเลี้ยงถ้าผมไม่ใช่ผู้ปกป้องถ้าผมไม่ได้อยู่ในบทบาทนี้ซึ่งก็อย่างที่ฉันพูดไป บทบาทนั้นไม่ได้หายไป เราต้องการทั้งพลังงานเพศชายและเพศหญิง และเราต้องการร่างกายทั้งผู้ชายและผู้หญิงในโลกนี้ด้วย และด้วยเหตุผลหลายประการ ซึ่งคุณก็รู้อย่างชัดเจน และตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการยกระดับจิตวิญญาณครั้งใหญ่ของเพศหญิงบนโลกนี้ และโดยทั่วไปแล้ว พวกเธอจะต้องผ่านการตื่นรู้ การยกระดับจิตวิญญาณ หรือการอัปเกรดกันก่อน ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็ตาม และเหตุผลที่ผู้หญิงจะต้องผ่านการยกระดับจิตวิญญาณ หรือการตื่นรู้กันก่อนนั้น ก็เพราะเรามีความอ่อนไหวมากกว่า เรามีความเห็นอกเห็นใจมากกว่า เรามีสัญชาตญาณมากกว่า เรารับรู้สิ่งต่างๆได้ดีกว่า ดังนั้นเมื่อพลังงานเปลี่ยนแปลง เราก็จะรู้สึกถึงมันได้ และเราก็เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปพร้อมพลังงานเหล่านั้น ซึ่งหมายความว่าเราได้ผ่านช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงพายุทางอารมณ์ ความสับสนวุ่นวาย ความบ้าคลั่ง ความเปลี่ยนแปลง ความท้าทาย การเผชิญหน้าความตายของอัตตา ค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราเคยทำมันมาแล้ว เราผ่านมันมาได้ แล้วถ้าตัวคุณนั้นมีผู้ชายหรือผู้ที่มีบทบาทของความเป็นชายอยู่ในชีวิตของตัวเองแล้วล่ะก็ เดาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาคนนั้นคงรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ต้องการในช่วงเวลาที่คุณต้องการเขามากที่สุด ขณะที่คุณผู้หญิงจะเป็นแบบ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะแยะท่วมท้นมากเกินไป แล้วเขาคนนั้นก็จะแบบ ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ผมจะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ ผมจะยืนหยัดเพื่อคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมถนัด มันคือบทบาทของผม ผมเป็นผู้ปกป้อง ผมเป็นผู้หาเลี้ยง ผมนี่แหละเป็นผู้ให้ แล้วพอถึงตอนนี้ เราก็มีผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆเหล่านั้นได้เกิดขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้ฉันกำลังพูดแบบกว้างๆทั่วไป นี่คือสิ่งที่ฉันเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนจิตวิญญาณที่ตื่นรู้มากขึ้นนี้ แต่ฉันจะบอกคุณว่าเพื่อนทุกคนที่ฉันรู้จัก พวกเขาเหล่านั้น ล้วนปิดกั้นพ่อของตัวเอง เพื่อนทุกคนที่ฉันมีในตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกับพ่อของเธอเลย มันทำให้ฉันคิดและเกิดความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับผู้ชาย gen baby boomer เหล่านี้ และมันเกิดอะไรขึ้นกับ gen millennium เหล่านี้ งั้นฉันจะขอถามคุณเลยนะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องนี้บ้างไหม กับผู้ชายของคุณในชีวิต นี่เรากำลังพูดถึงอาการของผู้ชาย หรือพลังของความเป็นชาย ว่าคุณได้พบเจอปัญหาเหล่านี้บ้างไหม แล้วต่อไปฉันจะบอกถึงอาการของผู้ชายหรือผู้หญิงที่กำลังประสบกับผู้ชายที่เป็นพิษในชีวิตของตัวเองด้วย แต่ก่อนอื่นขอถามก่อนนะคะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คุณได้มีปัญหากับผู้ชายในชีวิตมากขึ้นบ้างหรือไม่ เช่น พลังงานของความเป็นชายที่เป็นพิษ ความดื้อรั้นที่เพิ่มขึ้น อัตราที่มีมากขึ้น และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย เพราะมีจุดสำคัญมากๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ มันเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ารำคาญจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไง แต่ฉันก็ต้องมองบนทุกครั้งที่ได้เผชิญหน้า ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวเอง หรือการสังเกตผู้ชาย โดยเฉพาะในตัวผู้ชายรุ่นเก่าๆ แต่เดี๋ยวก่อนเราจะมาพูดคุยกันว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น และใช่ พวกเขาควรถูกกล่าวโทษได้บ้าง แต่ในแง่หนึ่งก็ไม่ควรถูกกล่าวโทษเช่นเดียวกัน เพราะมีเรื่องของปัญหาทางสังคมมากมายที่มีบทบาทอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาก็ช่างดื้อรั้นมากจริงๆ เขาจะไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยชีวิตของตัวเองได้ และมันก็น่ารำคาญจริงๆ มากๆด้วย โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกอาการที่ว่านั้นกันเลย ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ ฉันจะใช้คำว่าอะไรดี ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ฉันจะมีผู้ชายหลายคนในชุมชนนี้ เพราะหากว่ามีความดื้อรั้นหรือความมืดบอดในอัตราของตัวเองแล้วล่ะก็ หากคุณเป็นคนที่กำลังเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณคงไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ที่อยู่ในช่องของฉันมานานขนาดนี้ ฉันหมายถึงถ้าคุณมีอัตราสุดโต่งอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้สิคุณอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ยังไงก็ดี ฉันจะพูดถึงอาการต่างๆ ในฐานะของการเป็นผู้ชาย ที่คุณอาจกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งมันกำลังถูกกระตุ้นออกมา ถูกขับออกมา ถูกปลดปล่อยออกมา และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปเพื่อการกำจัดอัตราเก่าๆ ในตัวของคุณออกไป โอเคนะคะ นี่คืออาการที่ผู้ชายจะประสบในปีนี้หรือปีก่อนๆ ในระดับที่มากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ตรงไหน และมันแย่แค่ไหน ข้อแรกที่ฉันพบมากที่สุด ตอนนี้ มันเกี่ยวกับผู้ชาย คือพวกเขาจุดติดได้ง่ายมาก หัวร้อนง่าย เหมือนกับทุกๆวันเป็นวันที่ย่ำแย่พอกัน พวกเขาชอบกระฟัดกระเฟียด กระแทกลิ้นชักโต๊ะ ปิดหน้าต่างปิดประตูดังๆอะไรแบบนั้น ถ้าพวกเขาไปเดินสะดุดเก้าอี้ เขาก็จะโทษเก้าอี้ตัวนั้นที่มาขวางทางของเขา แทนที่จะโทษตัวเองที่ไม่มองพื้นให้ดี มีความหัวร้อนง่ายๆจากทุกสิ่งทุกอย่าง หัวร้อนจากการเมือง จากข่าว จากการแข่งขันฟุตบอลที่ดูล่าสุด จากชีวิต จากทุกสิ่งทุกอย่าง อีกเรื่องที่เป็นอาการเล็กๆน้อยๆ ที่ฉันจำเป็นต้องพูดถึงมันด้วย ในตอนนี้มีผู้ชายหลายคนกำลังเผชิญหน้ากับประสบการณ์ของการปกป้อง ฉันจะขอพูดถึงเรื่องนี้สักครู่ ประสบการณ์การปกป้องที่ฉันหมายถึงก็คือ ผู้ชายหลายคนกำลังเผชิญกับการสูญเสียความควบคุมในการปกป้อง ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ฉันพบว่ามีพ่อและลูกหลายคนที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เด็กๆพูดว่า ผมหรือหนูต้องสร้างขอบเขตที่เหมาะสม เพราะพฤติกรรมของพ่อไม่ดีเลย และหนูไม่สามารถอยู่กับพฤติกรรมนั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อ และพูดว่าพ่อก็ไม่รู้ว่าทำไมลูกถึงได้เป็นแบบนี้ตลอดเวลา หรือพ่อก็ไม่รู้ว่าทำไมลูกเอาแต่โทษพ่อตลอดเวลา มันไม่ใช่ความผิดของพ่อเลย มันไม่ใช่สิ่งที่พ่อจะต้องไปรับผิดชอบเลย และนั่นก็คือการสูญเสียการปกป้อง มันคือการสูญเสียบทบาทของการเป็นผู้ปกป้องและผู้หาเลี้ยง ดังนั้นจึงเกิดประสบการณ์ของการปกป้องบางอย่างในชีวิตของเขาในตอนนี้ การที่เขารู้สึกหงุดหงิดในชีวิตก็เป็นเพราะเขาไม่สามารถเป็นผู้ปกป้องหรือเป็นผู้หาเลี้ยงได้แล้ว และนั่นยิ่งจะทำให้หงุดหงิดมากขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆ และเขาก็จะลงเอยด้วยการทุ่มเทเข้าไปให้มากขึ้น และกลายเป็นคนที่ดื้อรั้นมากกว่าเดิม เชื่อไหมคะ เขาจะเป็นคนที่ปิดกั้นมากขึ้นกว่าเดิม เขาสร้างกำแพงที่สูงขึ้น10 เท่า เพราะเขาไม่สามารถแสดงตัวเองในสถานะนั้นได้ แล้วเราก็ต้องมองบนอีกครั้ง มีการขาดการควบคุมอย่างมากในชีวิตของผู้ชายทุกคนตอนนี้ เรามาคุยกันดีกว่าว่าการขาดการควบคุมนั้นจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร และให้ความรู้สึกแบบไหน การสูญเสียการเป็นผู้หาเลี้ยง สูญเสียการเป็นผู้ควบคุมในบ้าน บางทีอาจจะเป็นคู่ครองที่ทิ้งพวกเขาไป บางทีอาจจะเป็นภรรยาที่คบกันมา 20 ปี แล้วเธอก็บอกว่า โอเคฉันจะไปแล้ว เพราะคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย แล้วอาการสุดท้ายก็คือ ผู้ชายได้ถูกบังคับให้อยู่ในสภาวะที่มีความเปราะบาง แล้วเราจะถูกบังคับให้อยู่ในสภาวะที่เปราะบางได้อย่างไร มันคือการที่เราสูญเสียสุขภาพ เราประสบวิกฤตทางการเงิน หรืออาจจะเป็นวิกฤตทางความสัมพันธ์ มันคือความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของพวกเขาที่บังคับให้พวกเขาต้องตกอยู่ในภาวะที่มีความเปราะบาง และเมื่อถึงจุดที่เปราะบาง พวกเขาก็อาจจะเพิ่มความพยายามให้มากขึ้น จนกลายเป็นคนที่ดื้อรั้นมากกว่าเดิม หรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากขึ้น หรือเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้ แค่นั้นเลยค่ะ คุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเท่านั้นเลย ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว และการเปลี่ยนแปลงหมายความว่า เขาจะต้องยอมรับว่าตัวเองก็มีส่วนผิดด้วยในระดับหนึ่ง และสำหรับผู้ชายเจนเบบี้บูมเมอร์และผู้ชายที่หัวดื้อทั้งหลาย มันยากมากสำหรับพวกเขาจริงๆ ที่จะยอมรับว่าตัวเองผิด หรือเป็นฝ่ายผิด โอเคค่ะ ต่อไปฉันอยากจะพูดถึงปฏิสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับผู้ชายในปี 2025 นี้ แต่ฉันจะขอพูดสั้นๆก่อนว่าทำไมผู้ชาย โดยเฉพาะเจนเก่าถึงได้เป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องทางสังคมค่ะ และอีกอย่างที่พูดไปในเรื่องของการเป็นนักล่าและการเก็บของป่า มันคือการเป็นผู้หาเลี้ยง มันคือการเป็นผู้ปกป้อง มันได้ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาตั้งแต่เกิดในตัวของเราแล้ว นั่นก็คือ ฉันถูกกำหนดให้เป็นหญิงสาวผู้ตกอยู่ในอันตราย ที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้ชายที่แข็งแกร่ง และผู้ชายก็ถูกกำหนดให้เป็นทั้งผู้ให้และผู้หาเลี้ยงใช่ไหม ส่วนผู้หญิงก็ต้องเป็นทั้งแม่ครัว เป็นคนทำความสะอาด เป็นแม่ รู้ไหมคะ เป็นบทบาทเดิมๆทั่วไป แต่ในบางช่วงของสังคม พวกเธอก็มีที่ทางของตัวเอง และบทบาทต่างๆเหล่านั้น ก็กำลังถูกปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือไม่ก็แย่ลง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียล่ะค่ะ มันก็เหมือนกับสภาพแวดล้อมของพวกเขา เป็นระบบ โดยเฉพาะสำหรับคนเจนเบบี้บูมเมอร์ พวกเขานั้นไม่เคยถูกสอนเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ ไม่เคยถูกสอนเรื่องการสื่อสาร ไม่เคยถูกสอนให้แสดงออก พวกเขามองว่าอารมณ์เท่ากับความอ่อนแอ ดังนั้นในฐานะผู้ชาย คุณจึงไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงอารมณ์ออกมาเลย ซึ่งนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำจุดยืนในการเป็นผู้หาเลี้ยงและผู้ปกป้องอีกครั้ง โอเคค่ะ ในปี 2025 ปฏิสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับผู้ชาย นี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะประสบและอาจจะได้ประสบมาแล้วกับผู้ชายที่อยู่รอบตัวเรา การขาดการสื่อสาร การขาดความรับผิดชอบ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเหมือนกับว่า ผมจะโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง นี่มันทำให้ฉันคลั่งไปเลยล่ะค่ะ การปฏิเสธที่จะมองเข้าไปภายใน เหมือนกับไม่มีความลึกซึ้งใดๆทั้งสิ้น มันคือการโยนความผิดหรือการปั่นหัวคนอื่น มันเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้มองเข้าไปข้างในตัวเอง เพราะพวกเขาไม่มีความรับผิดชอบ แต่มันเป็นความผิดของคนอื่น บางทีเขาอาจจะถูกกระตุ้นหรือโกรธ เพราะปัญหาอะไรบางอย่างในวัยเด็กที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่มันก็ค่อยๆปรากฏออกมา แล้วพวกเขาก็ไม่ยอมรับผิดชอบ แล้วก็เลยต้องไปปั่นหัวคนอื่นว่า ตัวเขานั้นรู้สึกยังไง การทำตัวให้เป็นเหยื่อมันตลกจริงๆที่ในความคิดของผู้ชายที่เป็นพิษหลายคนพวกเขาเป็นผู้นำพวกเขาเข้มแข็งพวกเขาเป็นคนที่เหมาะที่สุด ไม่รู้สิ แต่พวกเขาก็มักทำตัวเป็นเหยื่อเสมอเหมือนโอ้ผมเป็นคนที่น่าสงสารจังเลย มันมักจะเป็นแบบว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงเข้ากับผมไม่ได้ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทำเหมือนว่าทุกอย่างมันเป็นปกติเหมือนเดิมไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้แล้วทำไมเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ รู้ไหมคะปัญหาทั้งหมดจะเป็นของคนอื่นเสมอและพวกเขาคือเหยื่อ ในท้ายที่สุดแล้วโดยที่เขาเองอาจจะไม่พูดว่าตัวเองเป็นเหยื่อเลยก็ตาม มันเป็นเรื่องที่ฉันสังเกตเห็นและอีกครั้งต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความดื้อรั้นสุดขั้วสุดโต่งแล้วก็ปิดกั้นหรือผลักไสออกไป จริงๆแล้วในผู้ชายที่เป็นพิษก็มีกลยุทธ์ที่ต่อสู้หรือหลบหนีที่ชัดเจนเช่นกันนั่นก็คืออย่ามาคุยกับผมผมจะปิดกั้นตัวเองเพราะผมไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงเพราะผมไม่รู้ว่าจะแสดงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองยังไง หรือ ช่างแกสิฉันจะต่อสู้กลับฉันจะผลักมันออกไป หรือ ผมจะทำให้คุณรู้สึกแย่พอๆกับที่ผมรู้สึกเพราะผมไม่รู้ว่าจะบอกคุณยังไงว่าผมรู้สึกแย่มากแค่ไหน และนั่นก็คือกลยุทธ์ของการต่อสู้หรือหลบหนีที่ชัดเจนและมันก็คือพลังงานแฝงที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือจุดที่เราอยู่เหมือนกับนี่คือผู้ชายที่เรากำลังรับมืออยู่และโชคไม่ดีเลยที่ผู้ชายเหล่านี้จำนวนมากกำลังเป็นผู้นำโลกพวกเขาอยู่ในองค์กรลับสุดยอดของรัฐบาล พวกเขาคือ CEO ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเขาเป็นแบบนั้นเพราะระบบของโลกเก่าเจริญรุ่งเรืองจากความเป็นชายที่เป็นพิษ พวกเขายังคงอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจเหล่านั้น แต่ตำแหน่งเหล่านั้นกำลังเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วต่อไปจะเป็นยังไง เราจะคาดหวังอะไรต่อไปได้บ้าง โอเคค่ะ การตื่นรู้ของความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์จิตสำนึกได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และพลังอำนาจของผู้ชายอันศักดิ์สิทธิ์กำลังตื่นขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะเพิ่มบทบาทของการเป็นผู้หาเลี้ยงและผู้ปกป้องและเพิ่มบทบาทของการเป็นชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมพวกเขาจะเพิ่มบทบาทพลังงานเพศหญิงที่ดีขึ้นด้วย มันคือความฉลาดทางอารมณ์การสื่อสารความสามารถในการทำความเข้าใจผู้อื่นสัญชาตญาณและสิ่งดีๆเหล่านี้อีกมากมาย และในทำนองเดียวกัน พลังงานแห่งเพศหญิงทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็กำลังถูกเพิ่มพลังของความเป็นชายที่แข็งแรงมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นมีความเป็นผู้นำมีความแน่วแน่เป็นพลังของผู้ปกป้องมีทิศทางมากขึ้นมีความมั่นใจและอะไรต่างๆเหล่านี้ที่จริงแล้วมันคือการผสานพลังกันทั้งในระดับบุคคลและในระดับองค์รวมซึ่งมันน่าตื่นเต้นและจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วต่อไปผู้ชายบนโลกใบนี้จะเป็นยังไง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีความปรารถนาที่จะเผยตัวออกมาและผู้ชายจะเริ่มเป็นคนที่มีความแตกต่างออกไป พวกเขาจะมีความปรารถนาที่จะแสดงออกและต้องการสิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งนี่เป็นเรื่องดีนะคะ แล้วก็จะมีความปรารถนาที่จะเป็นผู้รับฟังความปรารถนาที่จะรู้สึกความปรารถนาที่จะรับผิดชอบพวกเขาจะเริ่มตระหนักถึงการกระทำการเลือกและผลที่ตามมาจากการเลือกเหล่านั้นของตัวเอง ตอนนี้โปรดจำไว้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่กำลังฟังอยู่นี้และคุณพูดว่าโอ้พระเจ้า EA คุณเพิ่งมายืนยันทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกหรือทุกอย่างที่ฉันผ่านมากับพ่อหรือเจ้านายหรือกับลูกพี่ลูกน้องหรือเพื่อนบ้านหรือพี่ชายหรืออะไรก็ตาม นั่นเยี่ยมไปเลยค่ะฉันอยากจะพูดเพิ่มเติมว่าการกำหนดขอบเขตของตัวเองอย่างเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่โอเคมากๆ การที่คุณจะแยกตัวจากใครสักคนในทางพลังงานหรือแม้แต่ทางร่างกายก็เป็นเรื่องที่โอเค ฉันอยากจะบอกว่ายังมีโอกาสเสมอที่เราจะหันกลับมา ตอนจบอาจไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง บางครั้งเราก็แค่ต้องการการแยกตัวออกไปเพื่อให้เกิดการเยียวยาและเพื่อให้มีการประมวลสิ่งต่างๆได้บังเกิดขึ้นและถึงแม้มันจะนำมาซึ่งการเผชิญหน้าซึ่งก็โอเคด้วยเหมือนกัน อย่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า การเผชิญหน้านั้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง มันโอเคที่จะกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมการเผชิญหน้าเป็นเรื่องปกติ การแสดงอารมณ์ของคุณเป็นเรื่องที่โอเค การไม่แสดงอารมณ์ออกมาก็เป็นเรื่องที่โอเคด้วยปล่อยให้การประมวลสิ่งต่างๆได้เกิดขึ้น ฉันเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของที่เราจำเป็นต้องตัดขาดใครสักคนไปตลอดชีวิตและฉันก็ไม่เชื่อกับการทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดหรือการสนับสนุนให้คู่ของคุณคิดว่าการมีพฤติกรรมแบบนั้นเป็นเรื่องปกติ มันมีเส้นแบ่งที่ดีจริงๆและฉันไม่ใช่นักบำบัดหรือนักจิตวิทยา แต่สิ่งที่ฉันแนะนำก็คือ แค่ขีดเส้นแบ่งนั้นออกไป แล้วดูซิว่าคุณรู้สึกยังไง และมั่นใจว่าคุณกำลังยืนหยัดเพื่อตัวคุณเอง และความสุขของคุณเอง ใช่ค่ะ และฉันยังบอกอีกว่า การแยกกันสามารถนำไปสู่การกลับมาเชื่อมโยงกันได้อีกครั้ง การแยกกันเป็นเรื่องปกติ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้พบกับความสมบูรณ์ และความสมดุลภายใน และเพื่อที่จะกลับมารวมกันอีกครั้ง โอเคนะคะ ดังนั้นอดทนไว้นะคะ เว้นระยะห่าง สร้างขอบเขต แล้วก็ออกมาแสดงตัวตนของตัวเองให้เต็มที่ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ฉันขอส่งความรักมากมาย ไปให้กับทุกคน จงทำต่อไป ทำสิ่งดีๆต่อไป แล้วเรามาเจอกันที่เส้นเวลาที่ดีที่สุดของพวกเรากันนะคะ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ ขอบอกความรู้สึกส่วนตัวหน่อยนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังฟังคลิปนี้และกำลังแปลอยู่ ผมก็เห็นเป็นภาพของผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเราขึ้นมาตังหงิดตังหงิด ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันช่างเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมากเลยล่ะครับ ไม่งั้นลองกลับไปฟังอีกครั้ง แล้วเรามาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ